หลังจากที่ลมมาแรงๆใช่ไหมครับก็ฝนก็ตกจากมาเลยครับตกหนักเลยครับตอนนี้เลยทำให้ผมตกปลาต่อไม่ได้ครับผลงานที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลยครับ สวัสดีครับน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่องตกหมึกหาเปิรลโมนะครับเห็นหมายแบบนี้ก็คงจะรู้แล้วครับว่าผมคงไม่ได้มาตกหมึกแน่ๆครับคลิปนี้จะเป็นคลิปคลิปแรกครับที่ผมมาตกปลาปลาน้าจืดนี่ครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับที่ตกปลาน้มจืดครับผมก็ยังไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับว่า มันตกกันแบบไหนนะครับก็มีศึกษาหาข้อมูลบ้างครับว่าเขาใช้อะไรตกนะครับ mm hmm. เดี๋ยวต้องมารอรับชมผลงานครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลาอะไรไปบ้างครับวันนี้ผมเอามาสองคันครับผมก็จะตีทิ้งไว้แบบนี้แหละครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นเ,เขาเรียกอะไรลำกับขนมปังครับลองเอามาใช้ตกเอาครับตกแบบตกหน้าดินเหมือนตกพวกปลาฮิคโคนอะไรมองนี้ครับผมผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมตกปลาน้ำจืดไม่เป็นนะครับไม่เคยตกครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตกกัน ตีทิ้งไว้ครับแล้วก็รอดูสายครับอันนี้ผมสกแบบหน้าดินหน้าดินนะครับตกปลาน้ำจืดต้องใจเย็ยนมากเลยครับต้องคอยดูสายแต่ร้อนไม่ได้เลยครับ มีป้าตอดอยู่นะครับแต่ยังไม่โดนเลย yeah, yeah, I ain't the first with the curse with the burst that I wanna no to a... I'm you I am gonna <Ghana anymore benefit> go to my words. I'm gonna be a star, tiền tên gặp mày khởi tộc thật mất tộc to gặp เหมือนแบบตื่าานธรรมชาติครับจะเป็นบอ่อที่ติดตกับเขาะครับที่ผมเอาพันตกจเป็นพันตอกหมุกนะครับจะเป็นพันตกปลาแล้วก็ตกได้เหมือนกันมีต่อนครับมีต่อนครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอากล้องไปถ่ายให้ดูแบบไหนผมว่า

เดี๋ยวตัวขนาดนี้เดี๋ยวผมปล่อยมันไปก่อนครับโอ้โหลงไปกินเลยครับเฮ้สวยแล้วตัวน,นี้สวยแน่นอน นี่ครับตัวนี้เราจะเอาเอาผ้ามาจับเลยครับ แถวน,นี้มีลิงก็ด้วยครับไม่รู้ว่ากล้องจับภาพได้หรือเปล่าครับตอง้านนู้น,น,นครับตอนนี้ก็บรรยากาศเหมือนกับฝนจะตกเลยครับ โดนใกล้ๆครับตัวนี้หลังจากที่ลมมาแรงๆใช่ไหมครับก็ฝนก็ตกจากมาเลยครับตกหนักเลยครับตอนนี้เลยทำให้ผมตกปลาต่อไม่ได้ครับผลงานที่ได้ก็ เป็นที่น่าพอใจครับก็ได้หลายตัวอยู่นะครับตอนฝนตกแบบแรกๆผมก็ยังฝืนตกอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้กดถ่ายก็ไซส์ก็สวยดยีประมาณนี้นครับไซส์ฝ่ามือหลายแต้มอยู่ครับ ถือว่าการตกปลาน้ำจืดครั้งแรกของผมนี่ถือว่าประ,ประสบความสำเร็จน,นะครับก็ได้ปลาดินมา,น,าน่าจะร่วมสิบกว่าตัวครแตได้ครับฝนตกก่อนครับตกหนักเลยครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับตอนนี้ผมมาบ้านแล้วไง ฝากน,น,นะนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ